ฝากกินหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ หลอดมาน้อหลอดมาน้อเสียงหนูหลอดมาจ้า เอ๊ะ เสียงคนลือ แรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่หัวเอียก็พากันเว้าไป เอารอบนี้เพลงสุดท้ายละลองซอยลาเด้อ โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา พวงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์กับพ่อได้มีกินการศึกษาน้องนี้ก็ตามต้อยทางเลือกก็น้อยมากด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรยังไงจ้า เสียงคนเลือ กันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่หัวเอียก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเหตุจังใดพ่อแม่เพิ่นก็อยู่ มีตรงไหนใส่ตรงนั้นนะจ๊ะที่รักจ๋า เตรียมตัวอีกรอบนะ เสียงคนลือกันแรงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเหตุจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่เสียงคนเลือ กันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่หัวอีหยังก็พากันเว้าไป เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือเด้อค่ะเด้อ โอ้ยจังใด หนูคือร้องได้แต่เสียงเว้ายังสิเว้าบ่ได้ละแม่เอ้ย อย่าลืมนะคะเด้อเปิดวงวันที่ 24 กันยานะคะฝากคุณพ่อแม่แม่ FC ในเด้อค่ะผู้ใดบ่สามารถไปได้กะเข้ากลุ่มปิดได้เด้อค่ะกลุ่มปิดในราคา149 บาทค่ะศิลปินรับเชิญโตเกียวมิวสิกแล้วก็ไทยรถแห่นะคะรถแห่อยู่3คันค่ะที่สิไปแจมน้ำกันก็คือไทยรถแห่แล้วค่ะเนาะฝากคุณพ่อแม่ FC ในเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
นะคะไป
ฮิตฮอดน้องแน่เด้ออายเด้อ สาธุ มันตรอมมันต้องมาเก็บระบมระทมไม่ไทยมันอ่อนละถ้วยเป็นทางใจเมื่อพูดสาวฮอสีเขาเรือนหอ เปิดไฟในงามบันดังเสียงอ่านเสียงหลังข้างงานกะไอสะทกอกจะฉันขึ้นอยู่เป็นเขาแท้ๆละเนาะ ขอคงสีคันขอคงสียองจนกองออยและแต่สีเฮ็ดเป็นโลดทอบ่อยากกินภาพมีปะอาศัย มีสุขมีสันมันเอาบุญแอลซาเดอร์ทำไว้ได้ขึ้นสวรรค์สันใดเอินอายเด้อเด้อยามเธอมีเพื่อนฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้เกิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเจ้าก่อนแล้ว เอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงจะเว้าแม่หนาหน้าตากะลอบ้านหลังเขาวางใจน้องมันแค่บ้างบางยังเชื่อเขาควายมันกะเลยแพ้พัง เงินอายบ่หนาหน้าตาบ่พายันหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังที่เราใจที่กับเจ้าว่าภูเขามาแต่ง เมื่อแรงนี่ล่ะก็สิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนสอดเจียกินแล้วจะแม่แสลงใจ จะดีมีแห้งจะแบบมีเฮียเริ่มอะไรได้คือสวรรค์สันใดเอ็ดอายเด้อเด้อยามเธอมีแห้งเพื่อนฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเจ้าก่อนแล้ว เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นคืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห้ง คิดฮอดกีฬาเด้อแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ เอาบ่แม่เอาบ่ เอาลูกขึ้นเต้น อยหลาคอน เพื่อนหอดอายเนี่ยเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้เพื่อนหอดแฟนเก่าที่เคยกอดโซ่กอดแรง เอิ้นอายเนี่ยเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นคืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงจะเว้าเงินหน้าตากะลอบ้านหลังเขาวางใจน้องมันแค่บ้างบางเสียงขอบควันมันก็เลยแปลง เงินอายพอหน้าตาบ่ผ่านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าว่าภูเขามาแต่ง เมื่อแรงในรามเขาสิเปิดฉากทำการแสดงคือกับเจ้าจึงสอดแจ้งขึ้นแล้วจะแม่แสลงใจ แบบนี้มีแห้งเสียแบบมีเฮียเรื่องไว้ได้เด็กขึ้นสวรรค์สั้นได้เอ็นอายแน่เด้อยามเธอมีแห้งเพื่อนฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดโซ่กอดแรง เพิ่นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเอิ้นเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้องไปแล้ว
แม่ก็จะไปยืนซื่อๆเลยจ้ะ ก็จะโอเคไหมคะพี่
เอา อย่าเปิดกว้างหลายอย่าเปิดกว้างหลาย
เข้าไปเอา อันไหนเดี๋ยวอันไหนไม่ได้เอาไปใส่รถตู้คันนู้น เอาไปใส่รถตู้คันนู้น
โอเคค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขนาดใส่เสียง ขนาดงดใส่เสียงยังเป็น
ขนาดผมไม่เสียงแต่ยังสะอาด
เอาไหม
สู้ครับ
เจอกันวันที่24
จับมือลูกแล้ว
พ่อไพโรจน์พ่อไพโรจน์จะตามไปนะลูก
ไปเจอกันที่